การแสดงของกลุ่มงานบัญชีนะครับเป็นกลุ่มแรกนะครับ และบริหารนะครับ
ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านดูตัวเรานะ อาจจะชมตัวเราเองเกินไปอะ จนว่าดูเท่ยังไม่ออก ก็มีคนนะ เท่เหลือเกินถ้าเทียบกับเรา อีกคนสตงสตังอะไรอะไรนะเห็นเลยยังไม่หล่อเท่าเรา ถูกต้องฟ้าว่ายังมีค่าอีกคน ที่น่าจับตา บอกทั่วซอยว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ฝันวันหนึ่งว่าเรานั้นอาจจะมีคนเขามาสนใจ ศิลปินเดียว โดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครรอง ศิลปินเดียว รูปหล่ออย่างเนี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นต่อตองฉันฉันว่าพี่ยังต้องชิดซ้ายไปเลย รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เพลงไม่หวั่น ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้าน อาจจะชมตัวเราเองเกินไป
ยาวไป
จนว่าดูเทยังไม่ออก ก็มีคน เหลือเกินจะเทียบกับเราอะ อีกคนสตงสแตงอะไรอะไรนะเห็นเลยยังไม่หล่อเท่าเรา ถูกต้องฟ้าว่ายังมีค่าอีกคนที่น่าจับตา บอกทั่วซอยว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดังนะ
กางเกงแทบขาด
ฝัน วันว่าเรานั้นอาจจะมีคนเขามาสนใจ ศิลปินเดียว โดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครมอง ศิลปินเดียว รูปหล่ออย่างเนี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นต่อตอนฉันฉันว่าพี่ยังต้องชิดซ้ายไปเลย รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันชอบมีเพลงไม่หวั่น รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันชอบมีเพลงไม่
โอ้โหนะครับน้ำใจเกรียวกราวนะครับจากสมาชิกนะครับน้องๆกลุ่มงานบัญชีและก็กลุ่มงานบริหารนะครับ และรวมถึงการเงินนะครับ การเงินที่เอามา